สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็แกว่งตัวผันผวนนะคะ แต่ก็ปิดบวกได้ สี่ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกห้า นะคะ ราคาทองคำปรับบวกขึ้นมาได้นะคะ หลังจากที่เฟดประกาศจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปนะคะ เราจะใช้ความอดทนต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งนักลงทุนก็คาดว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมปีหน้านะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำก็ได้ร่วงลงนะคะ หลังจากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ราคาน้ำมัน ปรับกลับ กลับร่วงลงมาอีกนะคะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐก็พุ่งแรงกว่า สี่ร้อย จุดนะคะ ทำให้นักลงทุนก็ขายทองคำออกมา ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ที่ออกมาดีก็อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ลดลงมา หกพัน รายนะคะ นี่ก็ดีกว่าคาดนะคะ ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่ไม่ดีก็อย่างเช่นดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการที่ปรับตัวลดลงมาที่ระดับ ห้าสิบสามจุดหก แล้วก็ดัชนีกิจกรรมในภาคการผลิตเขตฟิลาเดลเฟียที่ออกมาที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ ต่ำกว่าเดือนก่อนที่ สี่สิบจุดแปด แล้วก็ต่ำกว่าคาดที่ ยี่สิบหกจุดสาม สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ธนาคารกลางสวิสก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงสู่ระดับลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ นักลงทุนเอาเงินมาพักไว้ในเงินสกุลสวิสในฐานะสกุลปลอดภัยนะคะ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจของเยอรมันเดือนธันวาคมปรับขึ้นแต่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า จาก หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ด ในเดือนพฤศจิกา ในเดือนพฤศจิกายน สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็แกว่งตัวไซด์เวย์ดาว ทำจุดต่ำสุด ทำจุดสูงสุดลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ สำหรับบริเวณ แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยก็เป็น แนวรับที่ก่อนหน้านี้ลงมาแตะแล้วก็สามารถติดกลับได้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งหนึ่งแปดห้า หรือว่า หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ลงมานี่อาจจะร่วงลงแรงได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าหลุด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ต้องคัดลอสฝั่งลอง แล้วก็อาจจะ follow short ลงมานะคะ แต่ถ้าไม่หลุดนี่ก็สามารถที่จะเทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้านได้ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนปิดบวกได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด จุดนะคะ หลังจากที่เฟดประเมินภาพเศรษฐกิจสหรัฐในเชิงบวก แล้วก็มีการปรับขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ราคาน้ำมันดิบในสเน็กแกว่งตัวผันผวนนะคะ โดยระหว่างวันเนี่ยขึ้นไปไฮ ที่ประมาณ ห้าสิบแปด เหรียญนะคะ แต่ว่าปิดลดลงมาติดลบลงไปอีก สองจุดสามหก เหรียญนะคะ ปิดไปที่ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ร่วงลงมาอีก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ ห้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ตอนนี้มายืนเหนือ แปดสิบเก้า อีกแล้วนะคะ ส่วนเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดสี่ นะคะ เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย เอส พี ดี อาร์ กับ iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม สำหรับ Dollar Index นะคะ ภาพกราฟรายวันดีดตัวใกล้ทดสอบจุดสูงสุดเดิม แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ปรับขึ้นตาม นักลงทุนระยะสั้นอาจ trading short เพื่อเก็งกำไรสั้นๆได้ แนวรับมีที่ แปดสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน แปดสิบเก้าจุดสี่ แล้วก็ แปดสิบเก้าจุดแปด ให้ trading short สำหรับเงินบาทนะคะ ภาพแนวโน้มยังเป็นขาขึ้น แต่ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มเกิดสัญญาณ bearish divergence ก็แนะนำให้ trading ในกรอบเท่านั้น แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดแปด แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด แนวต้าน สามสิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสามจุดสอง นะคะ ให้ trading ในกรอบ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันยังแกว่งตัวอยู่บริเวณจุดต่ำสุดเดิม แต่ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Oversold แล้วนะคะ จึงไม่แนะนำการ follow short ควรรอให้ rebound มาก่อนนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง แนวรับมีที่ ห้าสิบเก้าจุดศูนย์ แล้วก็ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ แนวต้าน หกสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ หกสิบสามจุดศูนย์ นะคะ ให้ Trading Short เมื่อ rebound ส่วน Single Stock นะคะ เค ที บี แซด สิบสี่ ก็ rebound ขึ้นมาจาก อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในเขต Oversold และราคายังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะคะ แต่แนะนำทยอยขายทำกำไรออกมาบ้างบางส่วนนะคะ เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นลบอยู่ แนวรับมีที่ ยี่สิบสองจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบสองจุดศูนย์ แนวต้าน ยี่สิบสามจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบสามจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ True แซด สิบสี่ นะคะ ภาพกราฟรายวันแนวโน้มก็เปลี่ยนเป็น sideway แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับมีที่ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ สิบจุดหก นะคะ แนวต้าน สิบสอง แล้วก็ สิบสองจุดเก้า ส่วน ไอ ที ดี แซด สิบสี่ ภาพกราฟรายวันก็ดีดตัวขึ้นมาเป็นวันที่สามติดต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะดีดตัวได้แรง แต่มองว่าราคาจะไม่เกิด New High ในเร็วๆนี้นะคะ เนื่องจาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นลบอยู่ แนวรับมีที่ เจ็ดบาทยี่สิบ แล้วก็ เจ็ดบาท แนวต้าน เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ แปดบาทนะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็เปิด gap ครั้งที่สอง สร้างรูปแบบการกลับตัวที่มีแนวรับระยะสั้นที่แข็งแรงและมีโอกาสทะยานต่อในลักษณะ V-shape โดยมีเส้น Moving Average ที่บริเวณ หนึ่งพันสี่สิบ จุดเป็นแนวต้านที่ต้องระวังแรงขายนะคะ เนื่องจากการดีดตัวรอบนี้เป็นเพียงการ rebound ในช่วงปรับฐานใหญ่เท่านั้น แล้วก็ให้ trading long แล้วก็ทยอยปิดทำกำไรเป็นระยะ แนวรับมีที่ หนึ่งพัน จุด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบ แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบ ส่วนซีรีส์ แซด สิบสี่ นะคะ แนวรับ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าร้ แปดสิบแปด แนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบสอง นะคะ วันนี้ก็ติดตามข้อมูลทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศ ส่วนข่าวในประเทศนะคะ คลังก็เปิดเผยไตรมาสแรกปีงบประมาณ ห้าแปด นะคะ รัฐเบิกจ่ายไปได้แล้ว เก้าแสนล้านบาทนะคะ ก็มากพอที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงท้ายปีนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเบิกจ่ายในระดับนี้อีกในไตรมาสถัดไป สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ